วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะเอาม่วงเขียวกับม่วงแดงนะคะมาพร้อมกันเดี๋ยวเรามาดูม่วงเขียวกันทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ ชอบมานั่งรถผัวคนอื่นเขาอ่ะ
รถตัวเองไม่มีนั่งเหรอ
สาระไม่ค่อยมีนะผม
ก็เห็นมากับผู้ชายไม่ใช่เหรอ
มีอยู่สาระเดียวฮะสำหรับเพจผม
คือว่าตัวปลุกปั่นอ่ะมันเธอเหรอ ค่ะมีสิทธิ์อะไรมานั่งรถผัวฉันเหรอแค่หลายรอบแล้วนะ
ด้วยนะผมอย่าลืมแชร์นะอินเตอร์น้อย
ที่เธอจะต้องใกล้ผัวฉัน
ไม่แชร์นะกูแช่งให้เป็นหมันเลย
มันเป็นอะไรเหรอเวลาฉันเผลอนะก็ชอบจับมือกับผัวฉันรูปนี้สิดูสิ
เขาโอบใคร
ดูสิ
ใครคะ
เขาบอกใครชอบนักเหรอ
เข้าใจแต่ไม่รู้สึกนะฮะ
ไอ้แย่งกินขโมยกินเนี่ย
แล้วเข้าลึกปะล่ะ
ของคนอื่นเขาเนี่ย มันชอบนักเหรอ
อะไรวะเนี่ย
ฮะ แบบนี้นะ ต้องตบสั่งสอนคนนะ
ศีรษะศีรษะศีรษะ
ไอ้พวกแย่งหัวชาวบ้านเนี่ย
โอ้ต้องโดนบ้างแล้ว
โคตรจี๊ดเลยแต่นี่แล้วเหรอ
ติดมี5 ข้อเนี่ยแกรักษาไม่ได้เหรอ ดูไว้นะทุกคน
ขอมาจับไปขอมาจับไป
หน้าคนที่ชอบแย่งผัวชาวบ้านเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ
อ้าว
ต้องสั่งสอน
ฉันรักษาศีลห้าค่ะ
กูว่ามันไม่ขอเพลงแล้วมันจะขอผัวขอเมียกูว่าวันนี้ฮะ
อะไรนะคะ
ฉันรักษาศีลห้าค่ะ